ให้เราทำการติดตั้ง ให้เราทำการติดตั้ง Package bind นะครับ ในเครื่องที่สองนะผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เข้าไปแก้ไขไฟล์ที่ชื่อว่า etc named conf เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่ในขั้นตอนนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องเพิ่มค่า config เพิ่มค่า config นะครับ เข้าไป โดยการระบุดังต่อไปนี้ Zone นะครับ เวลาเราพิมพ์ Zone นะครับ แนะนำให้พิมพ์ขั้นตอนตามนี้นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดของตัว configuration นะครับ ตั้งชื่อครับ example dot com ให้ตรงกับโซนที่อยู่ในเครื่องแม่ หลังจากนั้นใส่ค่าตัวแปรลงไปนะครับ ในค่าตัวแปรลงไปที่ในโซน ค่าแรกที่ใส่เข้าไปคือค่า type นะครับ ในเครื่องที่หนึ่งนะครับ type จะเป็น master นะครับ แต่ในเครื่องที่สอง type จะเป็น slave นะครับ แล้วก็ semicolon แต่ว่าเราต้องระบุตัวนี้ครับสำคัญมากก็คือระบุว่า master ที่ต้องการไปดึงข้อมูลมานั้นเนี่ยอยู่ที่ ไอ พี อะไรสำหรับเครื่องในการทดสอบนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเจ็ดสองจุดหนึ่งสามสอง อย่าลืมปิดด้วย semicolon อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกค่าหนึ่งที่ต้องใส่นะครับก็คือค่าของตัวไฟล์ ไฟล์ที่เราจะต้องใช้เก็บข้อมูลนะครับ example dot com dot zone แต่พิเศษไฟล์นี้เราไม่ต้องสร้างเองนะครับ ไฟล์นี้เราไม่ต้องสร้างเอง เดี๋ยวเครื่องที่สองก็จะไปเอาค่าข้อมูลที่อยู่ตรงนี้ครับ มาเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ slash var slash named ของตัวเองนะครับ จะต้องไปเก็บเอามานะครับ เราไม่ต้องสร้างเองนะครับ เพียงแค่ระบุว่า type เป็น slave นะครับ แล้วก็เป็น ไอ พี ของเครื่องที่หนึ่งนะครับ หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เสร็จสิ้นในการตั้งค่า กลับไปดูเครื่องที่หนึ่งนิดนึงครับ กลับไปดูเครื่องที่หนึ่งนิดนึง เนื่องจากในค่า config ของค่า named dot conf นะครับ ผมระบุ ไอ พี ของเครื่อง slave ลงไปตรงนี้เลยนะครับ ไปทันทีนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ค่าที่เขียนว่า client หากท่านได้ทำการ ทดลองตามมาในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้จะเขียนเป็น client นะครับ ผมก็เปลี่ยนจากตัวแปร client access control list ให้เป็น ไอ พี เลย เพราะว่าผมต้องการที่จะระบุค่าว่าตอนนี้เครื่องที่สามารถที่จะ query ได้จากเครื่อง master เนี่ยยอมรับการ query จากเครื่องเดียวนะครับ ก็คือเครื่องนี้เท่านั้นนะครับ จากเครื่องนี้เท่านั้น ในไฟล์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่นี้นะครับ เปลี่ยนแปลงเพียงแค่นี้ คราวนี้มาดูเครื่องที่สองครับ เรา restart สักนิดหนึ่งครับ service named restart นะครับ